วิดีโอ
เปียกปี้เปียกปี้นี่วิดีโอมีเสียงนะจะบอกให้
พ่อ พ่อแล้วมึงพ่อไอ้หมีมันบันทึกภาพแล้วมึงเอาพ่อพ่อ
ไอ้หมีมึงอัดเสียงเลยนะ มึงอัดเสียงเลยเดี๋ยวมึง
เดี๋ยว
มึง forward หากูนะ
มึง
เดี๋ยวกูโพสเอง เดี๋ยวกูรับผิดชอบเอง
เดี๋ยวรับผิดชอบให้ฮะ
มันตายด้วยเฮ้ย
พี่จ๋าพี่จ๋าว่ะพี่จ๋าพ่อจ๋า
พ่อปัดแมงวันซิ
ไอ้มาคุยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันดีกว่านะ
ไม่จมน้ำแล้ว
ช่วยกันทำงานช่วยกันทำงาน
ช่วยกันทำมาหากิน
ของลูก
ยกเว้นเนี่ย
ลูก
ดูสิของลูก
จากบินบุรี
ลูกแม่บอก ไม่เปลี่ยนแม่ไม่เปลี่ยนแม่ไม่ได้ไปไหนอะแม่ไม่อายช่างหัว
ตกลงสามีเหรอ สามีเหรอ
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
โอ้โห
เห็นปากก็บอกรุ่นเนี้ยไม่ต้องมีแฟนให้มีกิ๊ก เป็นน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงหัวใจ
ไอ้น้องมึงอย่าแพ้ครับ
นี่อาจารย์พูดอย่างนี้
ไม่ไหวแล้วให้เขาไปเถอะ
เจนไม่บาปเห็นไหม
ไอ้แม่ยาย
เราพูดดีได้ตอนเช้าเลยนะ
ไอ้สองตัวนี่มีกิ๊กแล้วเองมาหาอีกแล้ว ไอ้ตะกี้เขาคุยกับกิ๊กกันทั้งคู่เลย
อยู่ตรงนั้นหาง่ายกันนะ
หามั้งดิ
ใคร
เนี่ยตะกี้คุยกับกิ๊ก หามั้งดิ
ไอ้เตี้ยมา
ตาย
เอ้ยเปียกดูเหรอ
ไอ้เตี้ยไม่อยู่มั้งไปโคราชไง
ทำไมพ่อไม่ว่า
เรื่องนี้พ่อสนับสนุน เพราะพ่อชื่อเปียกปี้สนับสนุน
เอาเลยเอาเลยนะเหยียดเอาเลยนะเพจแต่โพสลงไปเลย
โดนแน่
โดนแล้ว
กูเก็บข้อมูลแล้วมึงโดนแน่
ไม่รอด
ไม่รู้ปีอะไร
แม่งเรียกกูเปียกไปเรื่องนี้นะรับรอง
ไปดู
สนับสนุนเต็มที่
ไปดูในเฟซเปลี่ยนหน้าไม่กี่หน้า
ก็เห็นที่บอกว่าเป็นหล่อเหลี่ยม
ใช่
หล่อหน่อยหัว
มันจะดูสาวลงไง
เก่งกิ๊กก็รุ่นอายุเท่านี้
บางคนนะก็บอกคนที่ใช่เอาไว้ในใจ
ลงเหลือไปแล้ว
มันเอาชีวิตจริงมาพูด
แต่ยังไม่พูดเลย
ไม่เห็นตอนเช้าเลยไม่เห็นพูดแบบนี้เนี่ย
ตลก กูชิน กูชินนะคำนี้เลย
ฟังก็ชิน
ไม่ใช่ไม่ในใจแต่คนที่ไม่ใช่เลย
คนที่อยู่ใกล้ๆ
มันใจอ่ะ
กูชินแล้ว
แต่ของเราคนที่อยู่ใกล้ๆมันใช่นะ
เช่น
ก็เปลี่ยนไป
แม่ยาย
ลูกเขย กลับไปจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ วิดีโออันเนี้ย
โอ้โหแล้วหลักฐานชัดเลย
เสียงไม่ได้เลยเนี่ย
แถม
เสียงด้วยมี
ด้วย
บันทึกเสียงพร้อมครับห้ามแก้
ไปถ่ายเรื่องดิ ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
แก้ตัวไม่ได้เลย
เลยเห็นไหมก็ไม่มีหลักฐาน หลักฐานวิดีโอไม่มี
ไม่มี
เขานั่งเดียวนี่
ดีใจมากเราได้ลูกเขยเรา
ไอ้เหี้ยเริ่มเปลี่ยนใจแล้ว
ไม่เข้าใจว่าลูกเขยจังหวัดดีพ่อหรือพ่อจังหวัดดี
เครียด
เครียดพ่อวันนี้ลูกเขยมากกว่า
เชื่อไหมแรกๆเชื่อไหม
เชื่อไหมถามเชื่อ
เชื่อแต่ถึงบอกเลยว่า
เขาพูดนิ่มนวลเลยนะจำไม่ได้
สวัสดีด้วยนะ
ตอนนี้ยังจำไม่ได้
ใครจะเอาแฟนมาแฟนแต่ละคนก็ไม่กล้ามาอย่างนี้เรามาก็มานั่งอยู่ใน
ไม่รู้กันไอ้เปียกมันบ้ามันอาจจะมาก็ได้
ก็กี่รอบยังจำไม่ได้
หน่อยหน่อยก็น่าจะเอะใจไม่มีใครพาใครมาเลยไม่เปียงพามาได้ยังไงวะ
ก็ไอ้เปียกมันบ้าๆบอๆเลยต้องมาจริง
หรือว่าความ
ไม่เรามันคิดว่าเปียกพากิ๊กมา
กิ๊กไม่ยอมปล่อยต้องตามมาดูว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นแหละ
พิซซี่เต็มปากเลยนะเปียกเต็มปากเลยนะเดี๋ยวเธอพิซซี่
มาจากปากเขานั่นแหละคนแรก
โอ้โหจริงเลย แต่ละคนนี่เพื่อนแต่ละคนดีๆเลยนะเนี่ยหาหน่อยมาถึงอะไร
ไอ้โคโยตี้นี่วะ
เหมือนไอ้หน่อยที่มาถึงไอ้เปียกเป็นเจ้าชู้ ถ้าเป็นเมียจริงตายแล้ว
โดนตั้งแต่ตรงนั้นแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ช่วยเลย
ที่จะบอกเอ้ยคนดีนะแค่แคร์เพื่อนอะไร
ย่างกันสองคนตายาย
จริงๆมาเนี่ย ไม่ได้กูปัดไปมันเดียวนะ
เจนนี่ไม่เอาแล้วเจนนี่ร้อน
ไอ้เปียกปี้กับเปิ้ลลี่ไป
ไม่รู้จะแบบไหน
โอ้ยชื่อน่าเกลียดทั้งคู่เลย
สาบานอะไรแบบ สาบานอะไรไม่ยอมแตะเลย
เขาเป็นคนดีแล้วเนี่ยพยายามทำให้เสียเท่าไหร่ก็ไม่ยอม
เอาแก้วว่าสาบานอะไรหรือเปล่าไม่ยอมนอกกรอบเลย
ใช้จังเลยเว้ย
กูว่าเดี๋ยวกูว่าคืนนี้ได้เสียกันหรอก จริงๆการพนันก็ได้
โอ้กูสละสิทธิ์
มึงจะรู้ได้ไงเยี่ยมึงเมา
ไม่ได้นอนมาแล้วทดลองมาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ของกูแม่งไร้อารมณ์เลย ขนาด3นะเนี่ย ไร้อารมณ์เลยไร้
นี่ขนาดให้มันนอนมาคู่ขนานกับเตียงเรามันบอกกูนอนไม่หลับกูเห็นหน้า
กูบอกเป็นคุณนอนกับกู
ไอ้กูอยากรู้ว่าไอ้โอ๊ตมันเลงใครวะวันนั้นไอ้โอ๊ตมันเลงใครวะไอ้เปียกไอ้โอ๊ตมันเลงใครวันนั้นไอ้โคโยตี้
มันยัง ไม่รู้ ไม่เขาคงนึกเลยเขาบอกว่าบอกเฮ้ยกูขาวกูขาว
แล้วใครขาวอ่ะไอ้นี่เหรอ
เนี่ยแอลลี่แอลลี่
อ๋อเลงอาลีไว้เหรอ
ไม่เห็น
คนไหนก็ได้ขาวๆรับได้หมดใช่ไหม
ไอ้พอกูบอกให้กูมีเด็กโคอยู่แล้วเฮ้ยเชี่ยนี่มึงเล่นโคแล้วเหรอเฮ้ยเขาแต่เล่นโคอ่ะ บอกเลยก็บอกเฮ้ยระดับมึงกูจะเอาเด็กทั่วไปได้ไงมึงก็ต้องโคโยตี้มึงบอกโอ้โหเฮ้ยขาวหรือดำวะ
แถมโคโยตี้ด่า
ที่ไหนได้
จะขึ้นไม่ขึ้นเลย
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
โดนโคโยตี้ด่าอีกแล้วโอ้โห
เล่นเสียงเลยนะมึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้
จำหน้าเลย
2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ยักษ์ค่ะเดียวคิดดูก้าวก็ไม่ก้าว
มันก็ลังเลไง มันสองจิตสองใจ
ถูกต้องถูกต้องเลยถูกต้อง
ไม่รู้มันจะไปทางไหน
รอตามนะไอ้เจ้ากูมึงอยู่ไหนกูจะแวะซื้อน้ำมึงไม่ต้องซื้อ
ไอ้น้ำนี่มัน
จะไปงานเลี้ยงจะแวะซื้อน้ำ
ไอ้เปียกบอก น้ำหรือว่าถุงยาง
เอามึงเอาลงอีกเหรอเนี่ย
ก็กำลังจะบอกไม่ต้องรุ่นนี้ไม่มีใครมีมดลูก
ไม่มันต้อง save ก่อนไง เดี๋ยวไปตูดีเอกูช่วย โดนอีกไอ้สัส
แต่กูต้องอยู่กูสามกูไม่มีอารมณ์เลยอารมณ์เลย
เช้าต้องไปห่อกาแฟมาให้กิน
เปียกต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะสามสาวแล้วไม่มีอารมณ์
โอ้โห
พ่อเอาสักเม็ดไหม
อะไรแหวกอะ
นานๆมาทีหัวล้อเลย ไม่ทันเลย
ไม่
นี่มาที่แรกก็นั่งเหวอกันนะ
ฟังอย่างเดียว
มือแรกมุกก็เก็บไป
นี่ก็มือแรกเนี่ยตามมาจนได้อะ
เขาเรียน
พอยังเนี่ย
มาดูผัวเด็กค่ะ
มาแล้วมาแล้วใช่ป่าวะ
ก็รถใหญ่มา
เห็นใครผ่านมาเหมาหมด
แล้วกินมันสบายอ่ะไม่มีลูกเมียนะมาเป็นเรามานะ
มีเขาเอาเด็กมาฝากเลี้ยงไง
ใครเลี้ยงอ่ะ
พาไปฮะ
ใครเลี้ยงจินน่ะเหรอ
เขาแหละตัวเขา
เหรอ
เดี๋ยวไปเปิดดูไหม
ทำอะไร
จินก็ทำ
เป็นข้าราชการ
เสมียนอ่ะธุรการเจ้าหน้าที่ธุรการของกองทัพ
ฐานทัพ
เอ้ยฐานทัพ
อยู่ตรงไหนของกองทัพ
ฐานทัพอะไรวะ
ไอ้กองส่ง
เข้าตรงทางโรงเรียนไอ้สิงห์สมุทรน่ะเหรอ
โรงเรียนสาขาป่ะได้สาขาแหละ
ในฐานทัพเหรอ ทำไมผัวมาช้าจัง
โอ้โหก็เผื่อจะ เด็กเผื่อจะขึ้นอุ้ยช้า คนหล่อ
มาจากไหนอะ มาจากไหนอะ
ทุกคน
โอ้ไปฉี่ก่อนดีกว่า
เดี๋ยว
กูยังไม่กลับไปฉี่ทันกูยังไม่กลับ
มาแล้ว
ยังไม่กลับไม่เป็นไรไปเยี่ยวเลยเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวกูล็อกคอไว้ให้
ใช่ป่ะ
ยัง
เก่งเหรอ เดี๋ยวแม่งหน้าบ้าน
เดี๋ยวกูล็อกคอไว้ให้
กูระเวนกัน
เนี่ยกูเบื่อไอ้หมีจริงไงฮะแม่งจะแบล็คเมย์เราเปล่าวะ
ต่อไปกินบอกกูไม่มาเลยแก๊งนี้
ไอ้หมีมึงอย่าลง YouTube
มาเนี่ยสนุกนะ
อย่าพูดนะ
หน่อยแล้ว
พรุ่งนี้ก็เปิดโทร